หลังจากผู้กองได้ขึ้นเครื่องไปหมอทรงก็ได้ขึ้นมาดาดฟ้าแล้วเจอหมอคังพอดีหมอคังจึงถามว่ารุ่นพี่คะถ้าเป็นหน่วยรบพิเศษขึ้นเครื่องไปแบบนี้จะถูกยิงใช่ไหมหมอทรงก็บอกว่าทหารเกาหลีถูกยิงจริงที่ไหนกันส่วนมากโดนฝนและหิมะแล้วก็ไปล้างตัวแค่นั้นถึงจะบอกแบบนั้นหมอคังก็ยังสงสัยอยู่ดีว่างานของผู้กองคืออะไรกันแน่ ทางด้านทีมผู้กองพวกเขากับทหาร ยู เอ็น ร่วมกันวางแผนช่วยเหลือเจ้าหน้าที่คนสำคัญของ ยู เอ็น จากนั้นพวกเขาเริ่มฝึกปฏิบัติการแต่หนึ่งในสมาชิกทีมผู้กองดันทำพลาด ภารกิจล้มเหลวตายทั้งหน่วย
มันวางกับดักสองต่อ ตั้งสติให้ดีหน่อย
สักพักทหาร ยู เอ็น เริ่มหาเรื่องฝั่งผู้กองพวกเขาไล่ทีมผู้กองกลับบ้านไปเล่นกับแม่ถ้าจะอ่อนขนาดนี้งานนี้ข้าได้แต่ย้ำไม่ได้
เฮ้ย ไม่น่ามายั่วกันแบบนี้เลย
หัวหน้าทั้งสองฝั่งเริ่มนัวเนียกันอย่างดุเดือดบอกเลยว่างานนี้ใส่ยับหัวหน้าประจำค่ายจึงรีบเข้ามาห้ามหมดเวลาเล่นสนุกแล้วกลับไปทำงานซะใครกล้ามีปัญหาอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ทางฝั่งหมอคังก่อนหน้านี้เธอไปสัมภาษณ์มาแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย
หัวหน้าบอกว่า คะแนนฉันน่ะได้สูงสุดด้วยล่ะ
หมอคังที่ขอเป็นศาสตราจารย์เธอผ่านทุกอย่างแล้วเหลือแค่สัมภาษณ์อย่างเดียวและครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสำหรับเธอสักพักหมอคิมก็ได้เดินเข้ามาซึ่งเธอก็ไปสัมภาษณ์มาเหมือนกันต่อจากเธอน่ะและดูเหมือนหมอคังจะไม่ชอบหน้าหมอคิมสักเท่าไหร่แต่หมอคิมก็ทำเป็นไม่สนใจเธอจึงขอตัวไปก่อน
มีผ่าตัดต่อนะ
หมอคังกับจีซูงงมากว่าทำไมเธอยังกล้าขอเป็นศาสตราจารย์ตกเฉพาะทางมันสี่รอบแหละก็ยังกล้าเนาะต่อมาหมอคังและคนอื่นเตรียมผ่าตัดคนไข้ซึ่งคนที่จะผ่าเคสนี้ก็คือหมอคิมเนื่องจากว่าศาสตราจารย์พักเปลี่ยนใจก็เลยให้เธอมาแทนแล้วเธอก็ให้หมอคังเป็นผู้ช่วยระหว่างผ่าตัดหมอคังกับหมอคิมมีการพูดเหน็บใส่กันจู่ๆหมอคิมก็ดันทำพลาดซึ่งฝั่งผู้กองเริ่มปฏิบัติการช่วยตัวประกันแล้วเหมือนกันและดูเหมือนว่าทหาร ยู เอ็น จะทำพลาดจึงทำให้คนร้ายรู้ตัวหมอคิมเองก็ลนลานไม่รู้จะทำยังไงแถมยังทำพลาดซ้ำสองฝั่งผู้กองเห็นท่าไม่ดีจึงพลิกเกมแล้วเปิดฉากยิงกับคนร้ายหมอคังจึงลงมือผ่าตัดด้วยตนเองยังไงก็ต้องช่วยชีวิตคนนี้ให้ได้ตอนนี้ผู้กองเดินหน้ายิงแบบหล่อๆเท่ๆโดยไม่กลัวตายฝั่งหมอคังก็รีบช่วยคนไข้คนหนึ่งทำเพื่อชาติอีกคนหนึ่งช่วยชีวิตและแล้วภารกิจของพวกเขาทั้งสองฝั่งก็ผ่านไปด้วยดี ทางด้านหมอคังอารมณ์เสียมากเรื่องหมอคิมคนอะไรไม่เก่งแล้วยังจะอวดเก่งอีกอีหมอจางจึงให้กำลังใจบอกว่าวันนี้ทำได้ดีมากจากนั้นอีชีฮุนได้เดินมาเขากับหมอจางเป็นแฟนกันซึ่งตอนนี้หมอจางกำลังตั้งท้องอยู่ชีฮุนมาที่นี่เพราะเขาทำอะไรบางอย่างหายและเขาไม่อยากให้หมอจางรู้เรื่องจึงบอกให้หมอคังช่วย
ขอตัวแป๊บนะ
พอแฟนเดินไปชีฮุนจึงรีบหาสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็คือแหวนแต่งงานนี่นายกัดฟันเดี๋ยวนี้เลยนะ ในเช้าวันต่อมาหมอคังที่กำลังจะกลับบ้านไปอาบน้ำจู่ๆเธอก็ได้เจอกับผู้กองหมอคังตกใจมากว่าทำไมเขามาอยู่ที่นี่ทำไมมาก่อนเวลานัดตั้งสองชั่วโมงแน่นี่ฉันไม่ได้จำเวลาผิดใช่ไหมเนี่ยผู้กองก็บอกว่าผมมาเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ได้รอใครสักคนหนึ่งดีกว่าที่คิดนะครับแล้วนี่เป็นอะไรทำไมถึงหลบตาหมอคังจึงบอกว่าเธอไม่มั่นใจเพราะตอนนี้ฉันไม่ได้แต่งหน้าแค่นี้ก็สวยพอแล้วผู้กองบอกงั้นเหรองั้นไม่ต้องอาบน้ำเลยดีไหมอืมไปเถอะเดี๋ยวผมไปส่งหืมอยากให้อาบสินะ พอกลับมาถึงบ้านหมอคังบอกว่าตอนนี้ฉันหิวมากแต่ว่าจะรีบไปอาบน้ำก่อนจึงวานให้ผู้กองช่วยสั่งอาหารมากินผู้กองจึงถามว่าอาหารเดลิเวอรี่โอเคเหรอ
ได้กินกับผู้ชายเท่ๆก็โอเคแล้ว
เมื่อผู้กองสั่งอาหารเสร็จเขาได้เดินดูรูปภาพของหมอคังและเขาก็เจอใบประกาศที่บอกว่า
ตัดน้ำชั่วคราว
ทางฝั่งหมอคังที่กำลังสระผมอยู่นั้นสักพักน้ำก็หยุดไหลหมอคังงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทีนี้จะทำยังไงแชมพูก็ยังไม่ได้ล้างเลยโหยแต่ทว่าเธอเดินออกมาด้วยท่าทางสบายใจเฮ้อสบายจังรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยผู้กองจึงถามว่านี่สระผมเสร็จแล้วเหรอครับเขาตัดน้ำแล้วไม่ใช่เหรอหมอคังโป๊ะแตกจึงรีบไปเอาน้ำในตู้เย็นไปล้างผม หลังจากผ่านช่วงเวลาหน้าแตกทั้งสองคนจึงทานข้าวด้วยกันผู้กองสงสัยจึงถามว่าคิดถึงผมไหม
คิดถึงสิคะ แล้วคุณยูชิจิล่ะ
คิดถึงคุณมากเลย แบบผู้ชายคนหนึ่ง จากนั้นทั้งสองคนมาดูหนังด้วยกันมันเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมากที่ได้มาดูหนังกับสาวสวยและไฟกำลังจะดับแต่ทว่าเดทแรกของพวกเขาได้จบลงเมื่อผู้กองได้รับสายด่วนจากผู้บังคับบัญชาและเขาต้องไปตอนนี้ขอโทษนะครับผมต้องไปแล้ว
นี่ฉันโดนเบี้ยวอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ว่าผู้กองอยากไปแต่คำสั่งก็คือคำสั่งความรู้สึกของหมอคังตอนนี้คือแบบเฟลมากๆกว่าจะได้เจอกันแล้วเธอก็ถูกทิ้งเหมือนเคยหลังจากผู้กองได้เดินออกไปหมอคังก็ได้รับสายสำคัญเหมือนกันเธอจึงรีบกลับมาที่โรงพยาบาลแล้วไปหาหัวหน้าก่อนหน้านี้ที่เธอสัมภาษณ์เขาเป็นศาสตราจารย์ทุกคนต่างคิดว่ายังไงเธอก็ต้องได้แต่มันไม่ใช่แบบนั้นคนที่ได้ก็คือหมอคิมเหตุผลที่เธอได้ก็คือหมอคิมเส้นสายใหญ่แน่นอนว่าหมอคังรู้เรื่องนี้ดีแต่ว่านี่มันเกินไปเธอสอบมาแล้วนี่เป็นครั้งที่สามครั้งแรกก็บอกว่าฉันเด็กไปครั้งที่สองก็ให้ผู้ช่วยหัวหน้าที่ทำงานวิจัยไปแล้วอย่างน้อยครั้งนี้ก็น่าจะให้ฉัน
ฉันติดหนี้ตำแหน่งศาสตราจารย์เธอเหรอ
จากนั้นหมอคิมได้เดินเข้ามาหัวหน้าก็บอกว่าเราคุยกันเสร็จพอดีแล้วคุณช่วยบอกให้หมอคังทำหน้าที่แทนคุณด้วยหมอคิมจึงบอกให้หมอคังไปออกรายการสดในวันพรุ่งนี้แทนเธอนี่จะให้ฉันทำแทนเธอเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันเป็นศาสตราจารย์แล้วนะ
หมอคังบอกว่าฉันไม่ทำงานพรุ่งนี้เช้าแล้วมาให้ตอนนี้เนี่ยนะทำไมเธอไม่ทำเองล่ะ
วันนี้ฉันต้องเมาแน่ ฉลองได้เป็นศาสตราจารย์ พรุ่งนี้ตื่นเช้าไม่ไหวหรอก
เลวจริงๆ
ฮะ
ได้ยินแล้วนี่ฉันบอกว่าเธอมันเลวสงสารคนไข้ของเธอจังเลยนะหมอคิมทนไม่ไหวจึงกระชากผมหมอคังหมอคังไม่ยอมจึงกระชากคืนโชคดีที่เพื่อนหมอได้ยินเสียงโวยวายจึงรีบเข้ามาห้าม
ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
ความรู้สึกของหมอคังตอนนี้คือแย่มากๆวันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดสำหรับเธอเดทแรกก็โดนทิ้งแถมเรื่องงานยังโดนเอาเปรียบ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ ยอมรับโชคชะตาและทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทางฝั่งผู้กองพวกเขาเพิ่งกลับจากภารกิจด่วนที่ผ่านมาจากนั้นผู้การได้เดินเข้ามาและบอกว่าทุกคนทำได้ดีมากจากนี้จะส่งทีมอัลฟาไปพักแปดเดือนผู้กองจึงถามว่าไปที่ไหนล่ะครับท่าน
กองแทแบกที่อุรุก มีเวลาสองอาทิตย์ไปหาแฟนหาครอบครัวกันนะ
แน่นอนว่าคำสั่งนี้ทำให้เพื่อนทหารอีกสามคนดีใจที่ได้พักแต่สำหรับจ่าซอและผู้กองมันไม่ใช่แบบนั้นผู้กองจึงรีบมาหาหมอคังที่โรงพยาบาลโทรหาก็ไม่ยอมรับซึ่งเขาก็เพิ่งรู้ว่าหมอคังออกรายการอยู่ผู้กองจึงมารอหมอคังที่บ้านไม่นานหมอคังได้กลับมาทั้งสองจึงมานั่งคุยกันที่ร้านแห่งหนึ่งผู้กองขอโทษที่วันนั้นทิ้งเธอไปแต่หมอคังไม่ได้ต้องการคำขอโทษเธอต้องการคำอธิบายผู้ชายคนที่ฉันสนใจเขาไปไหนกันนะและเขาทำงานอะไรหมอคังอยากรู้ว่าครั้งที่แล้วไปไหนมาแต่ผู้กองบอกไม่ได้เพราะมันเป็นกฎก่อนหน้านี้ที่หมอคังทำแผลให้ผู้กองเธอเห็นแผลรอยกระสุนด้วยแสดงว่าคุณเคยถูกยิงแล้วก็เคยยิงคนอื่นด้วยสินะ คุณอาจจะถูกฆ่าหรือไม่ก็เคยฆ่าใครเพื่อช่วยอีกคนทำงานแบบนั้นใช่ไหมคะผู้กองเองก็ไม่กล้าบอกเต็มปากว่าตัวเองทำงานเกี่ยวกับอะไร ผมเป็นทหารครับ ทหารต้องทำตามคำสั่งครับ ผมต้องเสียเพื่อนทหารไปสามคนระหว่างทำหน้าที่ แต่เหตุผลที่ผมและเพื่อนทำงานนี้เพราะว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งทำ เพื่อปกป้องครอบครัวหมอคังและคนอื่น เราทำเพื่อปกป้องเสรีภาพและความสงบสุขให้กับคนในประเทศนี้แน่นอนว่าความคิดหมอคังต่างออกไปเธอเป็นหมอเธอเชื่อว่าชีวิตมีค่าไม่มีอุดมการณ์หรืออะไรเหนือกว่านั้นขอโทษนะคะแต่นี่ไม่เหมือนที่ฉันคิดไว้ ผมเข้าใจ ที่ผ่านมาขอบคุณมากครับ โชคดีครับ การจากลาที่ผ่านมาไม่ใช่ผู้กองไม่เสียใจแต่จะให้ทำยังไงได้สักพักจ่าซอได้เดินมาทั้งสองคุยกันเรื่องสาวที่ตัวเองชอบและดูเหมือนจะผิดหวังด้วยกันทั้งคู่จ่าซอจึงบอกว่าได้ยินมาว่าที่อูรุกมีสาวสวยเยอะเลยล่ะครับชาวนาเหมือนโรเซ่คนเก็บองุ่นเหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์ <laughs> แปดเดือนต่อมาทางฝั่งผู้กองได้ทำหน้าที่เหมือนที่เคยเป็นไม่ว่าพวกเขาจะเจองานหนักแค่ไหนก็ตามอย่าไปเครียดง่ายๆเข้าไว้ ทางด้านหมอคัง ตอนนี้เธอเป็นดาวเด่นคนดังของโรงพยาบาลแฮซอง หน้าที่ของเธอก็คือให้ความรู้ผ่านรายการสดตอนเช้า และดูแลคนไข้ วี ไอ พี ของโรงพยาบาล ชีวิตหมอคังช่วงนี้ดูดีและมีความสุข ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอ ศาสตราจารย์คิมหมันไส้หมอคังก็เลยพูดเหน็บใส่ หมอคังไม่อยากหัวซาเธอจึง
ฉันไปนะ
โชคดีนะ
ขอตัว ถึงแม้จะผ่านมาแล้วแปดเดือน หมอคังก็ยังคิดถึงผู้กองอยู่ดี ตัดมาที่ผู้กองกับจ่าซอ ทั้งสองมาซื้อไวน์ที่ร้านแห่งหนึ่งที่มีเจ้าของร้านแบบดีมาก เหตุผลที่มาซื้อไวน์เพราะตั้งใจจะซื้อไปฉลองวันเกิดจากกง ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่ร้าน เธอมารับปืนที่สั่งเอาไว้ แต่ว่าเธอยังใช้ปืนนี้ไม่เป็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮึ
เฮ้ย
ได้ผลดีแฮะ ผู้กองจึงแย่งปืนมาแล้วถามว่าเป็นคนเกาหลีเหรอ เธอบอกว่าพูดได้ไม่จำเป็นต้องเป็น นี่ ปืนนี้ทำร้ายคนอื่นได้นะถ้าใช้ไม่เป็นแล้วจะซื้อไปทำไม เธอก็บอกว่าไม่ได้ซื้อไปฆ่าใครสักหน่อย แค่เอาไว้ป้องกันตัว ทำเป็นเก่ง ฮิ กลับมาที่กลุ่มหมอคัง ตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีโครงการอาสาสมัครไปที่อูรุก แถมยังเป็นที่ที่แฮซองกรุ๊ปสร้างโรงไฟฟ้าที่นั่น งานอาสาสมัครคนที่ไปต้องใจรักจริงๆ ชีฮุนบอกว่าเขาจะร่วมทีมอาสา แต่หมอคังไม่แนะนำ หมอแจงจะคลอดลูกอยู่แล้วจะไปทำไม ก็นั่นแหละ ถ้าคลอดลูกแล้วคงไม่มีโอกาสอีกอย่างหมอจางก็อนุญาตแล้วด้วย จากนั้นประธานได้เดินมา เขาบอกให้หมอคังทำตัวให้ว่าง คืนนี้ไปทานข้าวกัน หมอคังจึงคิดว่า หรือว่าท่านประธานจะชวนฉันเดท
ฮะทำไงดีอะ
นั่นน่ะสิ ทำไงดีอะ
แต่ทว่าเดทแรกของประธานกลับทำให้ผิดหวัง เขาชวนหมอคังทานข้าวก็จริง แต่ในใจเขาอยากทำอะไรมากกว่านั้น หมอคังรู้สึกว่านี่มันเกินไป เธอจึงฟาดท่านประธานก่อนกลับ แล้วก็มานั่งเครียดให้จิตตกเล่น เขาคงไม่ไล่ฉันออกใช่ไหมฉันเป็นดาวเด่นของโรงพยาบาลนี้นะ
แต่เขาเป็นประธานโรงพยาบาลนี้นะ ใช่ไหมะ
จากนั้นประธานนัดประชุมเรื่องอาสาสมัคร ตอนแรกเขาบอกว่าจะรับแต่อาสาสมัคร แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจ เขาเลือกหมอคังเป็นหัวหน้าทีมแพทย์อาสาไปที่อูรุก บอกเลยว่างานนี้แก้แค้นส่วนตัวล้วนๆ กลับมาที่ผู้กอง ตอนนี้เขารู้แล้วว่าหนึ่งในคนที่จะมาที่นี่คือหมอคัง จาซอจึงถามว่า เธอรู้ว่าผู้กองอยู่ที่นี่เหรอครับ ผู้กองก็บอกว่า คงไม่รู้หรอก ผมว่าคงไม่ได้แค่บังเอิญละมั้ง
เป็นแค่เรื่องบังเอิญต่างหากล่ะ
สนามบินอูรุก ตอนนี้ทีมอาสาสมัครมาถึงที่นี่เรียบร้อย บรรยากาศที่นี่คือแบบร้อนมากๆ จากนั้นก็มีคนโทรหาหมอทรง ซึ่งคนที่โทรมาก็คือประธาน เขาขอคุยกับหมอคังแล้วบอกว่า ร้อนมากใช่ไหม ยังเปลี่ยนใจได้อยู่นะ ผมมีข้ออ้างเอาหมอคังกลับมาเยอะเลย แต่ว่าหมอคังไม่สนใจ เธอด่าท่านประธานแล้วบอกว่า
ตอนที่ท่านประธานเรียกฉันไปโรงแรมเนี่ยก็ว่าแย่ละ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นคนขี้ขลาดแบบนี้
เฮ้ย
ท่านประธาน ถ้าฉันกลับไปเกาหลีเมื่อไหร่จะขว้างจดหมายลาออกเซ็นหน้าเลย รอก่อนนะคะ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอคัง เธอจึงได้มาอยู่ที่นี่ สักพักเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงก็ได้มาถึง ลมพัดแรงทำให้ผ้าของหมอคังปลิวออกไป และนี่เป็นครั้งแรกในรอบแปดเดือน ที่ผู้กองกับหมอคัง ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เป็นแค่เรื่อง บังเอิญเจอกันเท่านั้นแหละ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน